สวัสดีครับพบกับรายการคุยโขมงโยงกฎหมายกับทนายอ๊อดนะครับเช่นเคยนำสิ่งดีๆมาฝากนำกฎหมายใกล้ตัวเรียกว่านำกฎหมายที่สมควรที่จะรู้เอาว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับพูดกันภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องแจ้งความได้ทุกเรื่องจริงหรือ นะครับท่านใดที่คิดจะไปแจ้งความมาฟังกันไว้ว่าอะไรมันแจ้งความได้อะไรมันแจ้งความไม่ได้หรืออะไรเป็นการไปแจ้งความไว้หรือลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานมีหลายท่านเลยนะมีหลายท่านเลยมาปรึกษาทนายนะครับบางคดีเนี่ยมันแจ้งความไม่ได้ก็เข้าใจคิดว่าตนเองได้ไปแจ้งความเพื่อที่จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษให้ตำรวจดำเนินคดีทั้งที่คดีนั้นน่ะแจ้งความไม่ได้ในการที่จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีแต่เป็นการแจ้งความหรือเรียกว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นนะลองมาดูยกตัวอย่างกันสักเรื่องหนึ่งง่ายๆในเขียวด้วยกันนะครับในเขียวไปยืมเงินในดำ100,000 บาทในดำบอกไม่ได้ไม่ได้ฟังรายการทนายอ๊อดเขาอยู่นะครับบอกว่าการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทมันต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะครับเอาในดำก็ทำหนังสือเอาในเขียวไม่ว่าอะไรนะในเขียวไม่ว่าอะไรก็กู้ยืมเงินในดำไป 100,000 บาทลงไว้ลงลายมือชื่อผู้กู้ไว้เป็นสำคัญคิดดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดปรากฏว่า3 เดือนก็แล้ว6 เดือนก็แล้ว ปีหนึ่งก็แล้วแน่ในเขียวไม่มาจ่ายในดำซะอย่างนั้นแหละ ในดำคิดว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่ยอมแล้วไปถึงหน้าบ้านในเขียวแล้วถ้าไม่มาจ่ายอย่างนี้นะจะไปแจ้งความให้ตำรวจมาจับเดี๋ยวให้ตำรวจไปเรียกไปที่สน.อ้าวในเขียวฟังว่าเฉยๆในเขียวฟังเฉยๆทำไมไม่รู้ไม่ชี้งุ้มงิ้มงุ้มงิ้มอยู่อันใดหลังจากนั้นในดำก็ไปแจ้งความที่โรงพักมาไปแจ้งความที่โรงพักบอกเลยครับท่าน นะครับท่านตำรวจท่านเจ้าพนักงานท่านเจ้าหน้าที่สารวัตรครับผมมาแจ้งความนะครับตำรวจก็ลงรายละเอียดให้ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นหลักฐานนะแต่ในดำไม่เข้าใจอันนึกถึงตามผมนะมีนะบางคนไม่เข้าใจผมเจอมาแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแต่ตัวเองอะในดำเข้าใจว่าไปร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะครับซึ่งทางท่านตำรวจท่านก็อธิบายแต่อาจจะอธิบายไม่เยอะอาจจะมีลูกค้ามากนะครับในดำก็กลับมาอย่างดีเลยแหมไปแจ้งความมาสะใจแล้วไอ้เจ้าเขียวงานเนี่ยติดคุกติดคุกแน่เดือนก็แล้ว2 เดือนก็แล้วเอา3 เดือนก็แล้วคดีมันไม่ไปไหนเลยนะครับมันไม่ไปไหนเลยก็ยังไงก็ไปหาตำรวจตำรวจบอกอันนี้มันแจ้งความไว้เป็นหลักฐานไม่ได้แจ้งความเพื่อดำเนินคดีอ้าวในดำงงครับไม่เข้าใจ ว่าอะไรคือการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานอะไรคือแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไว้เพื่อดำเนินคดีผมจะมาบอกขยายเพิ่มเติมการที่เราจะไปแจ้งความได้ต้องเข้าใจก่อนง่ายๆเลยภาษาบ้านๆตำรวจหรือเจ้าพนักงานตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีหน้าที่รับเรื่องราวเกี่ยวกับคดีอาญาเท่านั้น นะครับหรือเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญาก็ได้เช่นคดีเช็ค นะครับอันนี้ไม่พูดลงเรื่องคดีเช็คเดี๋ยวท่านฟังท่านจะงงกันนะครับก็สรุปได้ว่าตำรวจรับเรื่องราวในการแจ้งความร้องทุกข์นะครับกล่าวโทษในเรื่องคดีอาญาเช่นลักวิ่งชิงปล้นนะครับคดีข่มขืนคดียาเสพติดนะครับคดียักยอกคดีฉ้อโกงอะไรที่เป็นคดีอาญาตำรวจจึงจะรับแจ้งความ หรือว่ารับร้องทุกข์เพื่อกล่าวโทษบุคคลใดที่ผู้เสียหายได้รับความเสียหายในทางอาญาอันนี้นะต้องบอกนะว่าในทางอาญาแต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นทางแพ่งเช่นสัญญากู้ยืมนะหรือสัญญาซื้อขายผิดสัญญาซื้อขายยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างเราไปสั่งซื้อสินค้า นะครับให้มาส่ง จ่ายเงินไปแล้ว นะสั่งซื้อเหล็กซื้ออะไรก็ดีแล้วเขาไม่มาส่ง นะครับอย่างนี้เรียกผิดสัญญา ซื้อขายหรือผิดสัญญารับเหมาก่อสร้างบางท่านไปจ้างผู้รับเหมาปรากฏทิ้งงานไปซะอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าผิดสัญญาทางแพ่งเราไปแจ้งความตำรวจไม่ได้รับแจ้งความเพื่อดำเนินคดีแต่อาจจะลงไว้นะครับตามเจตนาของเราคือลงไว้เป็นหลักฐานสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ Facebook YouTube ช่องทนายอ๊อดด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ